อันนี้มึง record แล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่แว่นก่อน
โอเคลงมาเลยได้
อีกลูกหนึ่งสองอีกลูก พอแล้วมั้ง
ติดอยู่ในชีวิตที่ช่างเดียวดายเดินอยู่บนถนนที่ไร้จุดหมายและแม้พบเจอ
อ่าอ่าอ่า เยี่ยย่า อ่าอ่านี่นี่มารับสาว ไปไหนจ๊ะน้องสาว ไปกับพี่ไหมจ๊ะน้อง ลองเค้กมาลองเค้กเค้ก ไหนเค้ก
กี่วันแล้วว่าตายเดี๋ยวเราช่วยกิน
ผู้คนมากมายภายในใจยังเหมือนบางอย่าง
ต่อไป
สิ่งใดที่ใจฉันนั้นคอยมานานยังคงอยากจะค้นให้เจอสักครั้งแม้คืนและวันจะเลย
มันเป็นก้อน
เธอ
ต่อไป
เปลี่ยนให้โลกนี้ไม่เหมือนเก่าแต่เมื่อได้พบเธอ
ต่อไป
ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังนั่งเขียนสคริปต์อยู่ครับเขียนลำดับเรื่องว่าใครต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ฉันเสียไปเพื่อรอพบใคร เธอคือสิ่งที่
ต่อไป
เบื้องหลังนะคะ แฮ่ เครียดมากเลย
เครียดเครียด
บรรยากาศนะคะ
ถามว่าอย่างแรกจะทำ
อิ๊ว
แว่นคนเลยเหรอ เออถอดแว่นถอดแว่น
สายพูดหน่อย
ฮัลโหล
เครียดกันเลยครับ
โคตรซีเรียสเลย
เออ
ประเด็นคือมันไม่ได้ยากครับแต่แม่งงงมากจริงจัง
เออ ไม่เคยเห็นการนินิดเครียดขนาดนี้เลยค่ะ
ว่าเธอมีความหมายเพียงใดสำหรับฉัน เพราะเมื่อได้พบเธอ
ต่อไป
เธอเปลี่ยนให้โลกนี้ไม่เหมือนเก่า
ดูนี่ ดู
ดูว่าซากครับซาก
ถ่ายผิดเทคหนึ่งแม่ง
เมื่อกี้เมื่อกี้แค่นาทีเหรอ
ถูกถูกเหรอเจ้าอีกเหรอจริงๆกูต้องจับมันหันมาก่อนเลย
ต่อไป
สิ่งที่ฉันขาดหายเมื่อเปลี่ยนชีวิตในวันนี้เธอคือคนที่ฉันใฝ่ฝันคือคนที่ฉันเฝ้ารอเพียงมอง
ต่อไป
เคียงข้างกันเธอคือสิ่งที่ฉันตามหา
ต่อไป เฮ้ยนนท์ นนท์เฮ้ยอ๋ออ๋อโอเคโอเค